สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel เก้าสิบเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่านิสัยของคนเยอรมันนะคะ อันนี้ประสบการณ์ตรงจากสามีของดาวเลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะมาเล่าเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตรงต่อเวลามากมากที่สุดเลยค่ะบอกนะคะว่าช้าไปหนึ่งนาที คุณก็สายเหมือนกับคุณทำผิดประมาณว่า คุณทำผิดเรื่องร้ายแรงนะคะ ดังนั้นจะคบกับคนเยอรมันขอให้เป็นคนตรงเวลานะคะ ตรงต่อเวลานะคะ เขาจะตรงต่อเวลามาก จะไปไหนเขาก็จะ plan เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เวลาตรงนั้นตรงนี้ออกจากบ้าน ไปถึงที่นั่นกี่โมงนะคะ สมมุติว่าเรามีนัดนะคะ สมมุติว่าหมอนัดเราบ่ายสองนะคะ เราจะต้องออกจากบ้านแล้วนะคะ ค่ะการขับรถสามีก็จะ plan ไว้แล้วว่า ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะออกจากบ้าน เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามที่เขาบอกนะคะ แล้วจะไปถึงนั่นต้องไปก่อนล่วงหน้านะคะ อย่าไปหลังจากนัดนะคะ ไม่งั้นจะเป็นการเสียมารยาทอย่างรุนแรงนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็คือการทำงานบ้านการเท่าเทียมกันค่ะ สามีของดาวนะคะจะเป็นคนที่ทำงานบ้านช่วยดาวเสมอนะคะ หุงข้าว ล้างจาน ใช้ทำอะไรทำได้หมดนะคะ ไม่มีเกี่ยงว่ามันเป็นงานผู้หญิงซักผ้าทำได้หมดค่ะ อันนี้อยากจะบอกว่าอันนี้คือข้อดีของดาวอย่างมากนะคะ ที่ได้กับคนสามีชาวเยอรมันนะที่สมมติว่าดาวไม่ต้องกังวลนะคะ คือคือใช้ให้ส่วนข้อที่สามนะคะ เขาจะเป็นคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็ไม่พูดโกหกนะคะ อันนี้คือประสบการณ์จากสามีของดาวเองเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่จริงใจ พูดตรงไปตรงมานะคะ พูดความจริงก็คือ อาจจะเป็นยังไงก็ตามเขาจะพูดตามตรงนะคะ เขาจะพูดตามตรง อันนี้คือเป็นที่แบบคนเยอรมันนะคะ จะเป็นนะคะ แล้วเขาก็จะคอมเมนต์หรือว่าจะพูดอะไรเขาก็จะพูดตรงๆนะคะ เขาจะเป็นคนอย่างนี้เลยนะคะ ประเทศเยอรมันนะคะ อันนี้คือสามข้อที่ดาวเอามาบอกนะคะ ยังไงก็ใครจะคบกับเยอรมันสายฝอก็เช็คนิดนึงนะคะว่าตรงตามที่ดาวบอกไหมหรือว่าเรารู้เขารู้เราดีกว่านะคะ อย่างสามีของดาวก็ถือว่าโชคดีมากที่ดาวได้คนเป็นคนที่สามประเภทที่น่ารักนะคะ ติดตามอีกนะคะ ดาวจะมีอะไรมาแชร์อีกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย